Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่มหนึ่ง โดย นีล โดนัลด์ วอลช์ คำนำฉบับภาษาไทย โดย นีล โดนัลด์ วอลช์ ถึงเพื่อนๆของผมในประเทศไทย ผมรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง ที่ถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้ได้มาสู่หัวใจและความคิดพวกท่าน ณ ประเทศอันงดงามแห่งนี้ ประเทศของท่านเปี่ยมด้วยมรดกล้ำค่าและขนบจารีตที่น่านับถือ ผมคิดไม่ออกว่าจะมีที่ไหนในโลกที่สารจากหนังสือชุดนี้จะมีความหมาย หรือได้รับความเข้าใจมากไปกว่าประเทศนี้ ในประเทศไทย พวกท่านได้เข้าใจคำสอนหลักๆจากทุกสายธารทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ทั้งเก่าและใหม่ ทั้งบรรพกาลและร่วมสมัย โดยแก่นแล้วคำสอนเหล่านั้นไม่ได้ต่างกันเลย ไม่ว่าศาสนาไหนหรือสายธารทางจิตวิญญาณใด มันคือคำสอนที่ว่าด้วยเอกภาพของสรรพชีวิต ความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาติ และพลังฟื้นฟูของความรักในหลายๆทางแล้ว นี่คือเรื่องราวทางวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นผมจึงรู้สึกเป็นเกียรติและนอบน้อมยิ่ง ที่หนังสือชุดนี้ได้ตีพิมพ์ในประเทศอันงดงามของพวกท่าน นี่คือประเทศแห่งความงามทั้งภายในและภายนอก ตั้งแต่แก่นแกงของภูมิประเทศ ไปจนถึงหัวใจของผู้คน ผมหวังว่าท่านจะพบส่วนหนึ่งของความงามนั้นสะท้อนออกมาจากถ้อยคำที่อยู่ในหนังสือชุดนี้ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ หัวใจของคำสอนนั้น คือเราทั้งหมดล้วนเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเราเชื่อว่านี่เป็นความจริง นัยยะต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งมวลจะมหาศาลยิ่ง ทุกสิ่งในชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างในศาสนาของเรา การเมืองของเรา เศรษฐกิจของเรา การศึกษาของเรา โครงสร้างทางสังคมของพวกเรา และทุกสิ่งในชีวิตส่วนตัวของเราด้วย เราต้องสอนให้โลกรู้วิธีที่จะรัก ทั้งหมดมีเพียงแค่นั้น นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ศาสนาได้พยายามทำเช่นนั้นมาหลายพันปี รัฐบาลต่างๆพยายามออกกฎหมายเพื่อการนี้มายาวนานเกือบจะพอๆกัน แนวคิดทางปรัชญาทั้งหลายต่างไม่ได้ผล วิธีทางเศรษฐกิจก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าที่สุด การศึกษาก็ดูเหมือนไม่สามารถทำให้ผู้คนเข้าใจเรื่องนี้ สถาบันทางสังคมทั้งหมดของมนุษยชาติ พยายามใส่ความรักลงไปในสมการแห่งการดำรงอยู่ของมนุษย์ แต่ไม่มีสถาบันไหนเลยที่ทำได้เป็นชิ้นเป็นอัน มันเกิดอะไรขึ้นแน่ ทำไมพวกเราถึงไม่เข้าใจเสียที จริงๆแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่ได้ยินคำสอนเหล่านั้น เราได้ยินอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จากเกือบทุกแหล่งที่เราจะจินตนาการถึง เราถูกสอนว่ารักคือคำตอบ ดังนั้นเราจึงรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ถ้าเราอยากแก้ปัญหาต่างๆของโลกใบนี้ อยากหยุดยั้งความปวดร้าวและความรุนแรงในโลก เรารู้วิธีที่จะทำแล้ว แล้วทำไมเราถึงไม่ทำ คำตอบคือ เรากลัวที่จะรักกันและกัน เรายอมให้ความต่างมาแบ่งแยกเราจากกัน ผมหวังว่าหนังสือที่ท่านกำลังถืออยู่ในมือเล่มนี้ อาจช่วยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้สิ้นสุดลง หากจะมีที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ ที่มนุษยชาติจะให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ นั่นคงเป็นประเทศไทยนี่เอง ประเทศซึ่งอาทรเกื้อกูลกัน โดยธรรมชาติและเกื้อกูลเพื่อจะเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นโปรดอ่านหนังสือชุดนี้และเกื้อกูลสารของมัน โปรดแบ่งปันสารนี้แก่ผู้ที่อ่านได้สัมผัสชีวิตพวกเขา แบ่งปันไม่ใช่ด้วยการให้หนังสือชุดนี้ แต่ยังด้วยการนำภูมิปัญญาและความเข้าใจในนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตัวท่าน เพื่อว่าท่านจะกลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของวิถีการใช้ชีวิตแบบใหม่ ผมขอส่งคำทักทายและความรักมายังเพื่อนๆที่ประเทศไทยทุกคนครับ นีล โดนัลด์ วอลช์ คำอุทิศ แด่แอน เอ็ม วอลช์ ผู้ไม่เพียงแต่สอนผมว่าพระเจ้ามีจริง หากยังเปิดจิตใจผมสู่สัจจะอันเยี่ยมยอดว่า พระเจ้าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผม ผู้เป็นยิ่งกว่าแม่สำหรับผม คือผู้ให้กำเนิดความรักและการใฝ่หาพระเจ้าในตัวผม รวมทั้งคุณงามความดีทุกประการ แม่คือการพบเทพธิดาครั้งแรกของผม และแด่อเล็ก เอ็ม วอลช์ ผู้กล่าวซ้ำๆตลอดชีวิตผมว่า มันไม่มีอะไรหรอกน่า ลูกไม่จำเป็นต้องรับคำว่าไม่เป็นคำตอบ เราเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของเราเอง และมีทางที่จะหาได้มากกว่านี้อีก พ่อคือประสบการณ์แรกแห่งความไม่หวาดหวั่นของผม นีล โดนัลด์ วอลช์